ซีกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มาค่ะ
กับเรื่องรูปหนูว่ายังไงบ้างลูก
ครับ
ครับ ก็อย่างที่ฝั่งนู้นบอกครับ ก็เป็นเพื่อนกันครับผม
เออ ซีมีตกใจไหมตอนที่มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นกลายเป็นกระแสขึ้นมา
ตกใจพี่เพราะว่าคือเราก็ถ่ายรูปเล่นกัน เราก็แบบเหมือนเพื่อนก็ถ่ายรูปเล่นกันไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวขนาดนี้
เออ
ก็ผมได้รับรู้ ผมก็เลยโทรทางเอ่อโทรไปหาทางผู้ใหญ่ครับผม
เออ
ณ ณ วันนั้นเรารู้เรื่องได้ไงคะ มีคนแท็กมาหรือว่า
เอ่อมีคนแท็กมาครับผมก็ได้ทราบเรื่องใช่
เออ
แต่เมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์คือรูปนี้มันถ่ายเมื่อสี่เดือนที่แล้ว
อา
ผมเอาเป็นว่ามันนานมาแล้วอะครับ
เออ
แล้วใช่
จริง ๆ ซีได้มีโอกาสคุยกับทางน้องไหมคะ ทางชาล็อตไหมว่า เออ พี่เนี่ยว่ายังไงมันหลุดมาได้ยังไง หรือว่า เฮ้ย เออ มันกลายเป็นเรื่องยังไง อะไรอย่างเงี้ย
ก็ขออนุญาตไม่ตอบคำถามได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวใช่
อา
แล้ว ณ ณ ณ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ได้ ได้คุยกันไหม หรือว่าก็ห่าง
เอ่อก็ห่างห่างกันใช่
จริง ๆ มันมีความเครียดไหมคะ ตอนที่มันมีกระแสขึ้นมา
โอ้เครียดพี่เครียดพี่แต่ว่าเหมือนเราก็พยายามคุยกับทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออเราใจเย็นๆก่อนเราหาทางเคลียร์กันได้ใช่
เออ มีความกลัวไหมพี่ซี ตอนที่แบบ อย่างเราแบบมันมาทางราบรื่น เรียบ ราบรื่นมาตลอด อะไรอย่างเงี้ย จู่ ๆ มันมาเจอแบบทางขรุขระขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใครเจอใครก็กลัวพี่ใช่เราก็แบบเหมือนอันนี้เป็นเป็นประสบการณ์ด้วยแหละมันก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้โตขึ้นในระดับ
อืม เออตอนนั้นคือต้องงดเสพสื่อ งดอ่านคอมเมนต์อะไรไปเลยไหมคะ?
เอ่อก็ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นครับ
เออ
ไม่งั้นพี่ขอถามตั้งแต่เกิดเรื่องเราได้คุยกับเขาไหมครับเขาได้มาขอโทษไหมหรือว่ายังไงบ้าง
เอ่อได้ได้ขอโทษแล้วครับได้ขอโทษแล้ว
ก็เคลียร์กันไปแล้ว จบไปแล้ว อืม
จริง ๆ พอเรื่องออกมาแฟนคลับว่าไงบ้างฝั่งเรา
อืม
อืมก็เขาก็เป็นห่วงเขาก็เป็นห่วงว่าเอ่อเราจะโอเคไหมเขาก็แบบอยากจะขอโทษแบบพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็ทางแฟนคลับแล้วก็ทางผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับทางแฟนคลับเองด้วยก็อยากจะกราบขอโทษณตรงนี้ด้วยนะครับ
เห็นบอกว่าจริง ๆ เราก็เครียด เครียดไปเลย
เอ่อ
ตั้งแต่เรื่องออก
ก็เครียดบ้างแต่ว่าเราก็พยายามปรับตัว
ในส่วนของซีมีผลกระทบยังไงบ้างครับ
ของผมอะครับก็อืมก็เราก็ทำงานเรื่อยๆอะครับไม่ได้ไม่ได้อะไร
แต่ผู้ใหญ่ฝั่งของซีคือ ค่ายไม่ได้ว่าอะไร หรือว่ายังไงใช่ไหมคะ?
ก็ทางผู้ใหญ่ไม่ได้ว่าอะไร
เออ
ครับเขาก็คอยดูแลเราอยู่เรื่อย
หลังจากนี้เราต้องระมัดระวังตัวยังไงบ้างครับ
ระมัดระวังตัวยังไง?
ๆก็ผมว่าตอนเนี้ยผมเริ่มที่จะเขาเรียกว่าไงทำงานดีกว่ามุ่งกับงานไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราเราอยากโฟกัสงานมากกว่าเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์ก็กำลัง
เออ
on ด้วยแล้วก็มันก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ก็คือ
เออ
Star Matic ที่จะมีในเดือนธันวาครับ
อา เออ จริง ๆ แล้วพอหลังจากเนี้ยมันจะต้องแบบการถ่ายรูป หรือใครถ่ายเรา มันต้องระวัง ต้องดูแลตัวเองยังไงไหมคะลูก?
ใช่ก็มันก็มันก็เป็นบทเรียนนะพี่
<chuckles>
เออเออจริงๆกลัว
อยากทำอยากทำ
มันก็นั่นแหละ
กลัวการถ่ายรูปมะเรากลัวมะ
เออ กลัวไหม สมมติไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือเป็นเพื่อนกันเราก็เลยรู้สึกเฉยๆไง
อ่า
ใช่เราก็
แล้วถ้าแล้วถ้าเป็นเพื่อนผู้หญิงมาขอถ่ายรูปตอนนี้
เออ
ก็เราก็เฉยๆอะพี่เพราะคือเรารู้ว่าเราเอ้ยก็เป็นเพื่อนกันเราก็ถ่ายรูปเล่นกัน
ก็ใช้ชีวิตปกติ
ใช่
อ่าหลังจากนี้ก็คือ
เราก็
ทำงาน
หางานอย่างเดียว
เออซีรีส์ยังไงมันมีผลงานมาอะโอ้ยยิ้มละยิ้มละ
ตอนนี้ก็ โอ้ยอยากแซวเยอะ
เอออ่าอ่า
อะไรนะ อี พีสองอะไร
ในในในเรื่องเราตาบอดในเรื่องเราตาบอด
ตอนนี้เอ่อซีรีส์
ในเรื่องเราตาบอดเรา
ใจ
กระแสกระแสก็โอเคครับตอบรับดีก็ขอบคุณแฟนๆที่ยังไม่ห่างหายไปนะครับก็
เออ น้องจับมือ
ก็
มึงจับเขา
ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอยแบบ support เราผมก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดครับก็
ทำไมต้องรูดแหวนนะ
เออ
ต้องฝากขอโทษแฟนๆที่แบบเป็นห่วงผมนะครับผมก็ผมโอเคแล้วนะครับก็
อ่าสภาพจิตใจอะไรโอเคนะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
พูดถึงอะไรพูดถึงอะไร โอ้ ตีแบดนั่นยังไงล่ะ
อ๋อใช่ใช่ลืมลืมลืมขอโทษขอโทษขอโทษเออมันมีเอ่อสตาร์ลิมปิกนะครับก็จะมีหลายกีฬาเลยมีฟุตบอลมีบาสเกตบอลแล้วก็มีแบดมินตันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจก็สามารถไปดูได้นะครับทาง
เออ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมตีแบดครับผม
อ่าโอเค ขอบคุณค่ะ
เอามีไหมมีไหม
ค่ะ
หล่อมากค่ะพี่ซีวันนี้